สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นงรถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันเกิดของผมนะครับ วันที่ 13 มกรานะครับ อันนี้เราจะมาดูกัน ว่าครูโบให้ของขวัญอะไรนะครับ อันนี้เป็นของขวัญที่โบ น่าจะห่อมา เบาอยู่นะ อันนี้น้ำหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เบาครับ แต่ว่ามันเหมือนจะมีแบบเป็นอะไรใหญ่ ๆ อยู่ข้างใน ลองแกะดูสิ เป็นอะไรเนี่ย ให้เป็นหนึ่งคนช่วยแกะแล้วกันนะครับ <laughs> พอดีถ่ายคลิปด้วย
จะไปไหน
ได้ไปไหน
อันนี้ล่ะ
มาโบใส่ของขวัญให้ในนี้
กับใครอ่ะ
พ่อหรือเปล่า
หนึ่งชั้น
อ้าว มีอีกชั้นเหรอ
นี้
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่ แกะเล็กแกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรครับท่านผู้ชม ชมกัน
นี่ เป็นกล่องพัสดุ
ฮะของให้
เป็นกล่องพัสดุ
ยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้แกะ เป็นกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ
ซื้อแบบตองมากินนะ
ฮะ แกะไหม
อายาว่าจะโอนข้าวอยู่นู้นเด้อหนูข้าวอยู่ใน
ไม่รู้
มีอยู่ในถังน้ำแข็งเนี่ย มีในถังน้ำแข็งที่นู่นน่ะ
เราจะมาแกะดูกัน
แล้วข้าวก็อยู่นู่นเด้อหนูข้าวอยู่ในหม้อนั่นน่ะ
ว้าย แกะยากเหมือนกันนะครับ
ระวังแตกด้วย คืออะไร
เป็นเฮ้ยเป็นหนึ่งแกะได้แล้วถึงแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะอ้าว
เลี้ยว
<laughs> ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า มีกล่องหนึ่ง <laughs> ให้อะไร
เราเปลี่ยนเตอร์หรอให้อะไรจะไปรู้ว่าอะไร
เอียวเขาเป็นกล่องอีกแล้ว
ฮะ
อืมเป็นชั้นเดียว
ไหน
ทำไมมันหลายชั้นเลย
กล่องพัสดุอีกแล้ว
อืมโดนหลอกมัน
<laughs> อ้าวหนึ่งเดี๋ยวเขย่าดูสิจะมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย <coughs> แกะดู โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย น้องเอาไปทิ้งที่ไหน เนี่ย อันเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะปลิวไปในบ้าน เอากล่องไปไว้ตรงโรงสี
โอ้ย
ฮะคือแกะเอง
เปิดก็ได้
เอองั้นแหละเอา
เออเยี่ยวมาเยี่ยวกล่องเยี่ยว
ฮะ อ้าวกล่องอีกแล้วเหรอ โอ้กล่องอีกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเอา นี่ เปิดอีก โอ้ ของอีกแล้วเหรอ ฮะเป็น ฮะ อันนี้กล่อง ต่อไปไหนในนี้มีอะไรอีกไหมลองเขย่าดูดิ
อีกแน่กล่องอีกแน่
ใช่ไหม เฮ้ย
เอ้ยอีกแล้ว
อีกแล้ว เฮ้ยอันนี้มีเงินด้วยเอาเงินลงเงินขาดเนอะ เอาละเงินนะนี่อันนี้ต้องเก็บไว้
อุ้ยอันนี้น่าจะของแล้วแหละ
ใช่ไหม
น่าจะของแล้วแหละเนี่ย
ดูนะครับมีอัน เปิดอีก
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย หนึ่งตกใจเลย อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยกล่องอีกแล้ว เรานี่มีเขียนอะไรเนี่ย มีเงินค่าเกะอีกเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุขมากๆ เฮ้ย แกะดูสิ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไหนมีนี่ไง
หมดแล้ว
ของขวัญอยู่ไหนบ้าน ของขวัญอยู่ บ้านกรวด ของขวัญอยู่บ้านกรวดต้องไปเอาอยู่บ้านกรวดครับท่านผู้ชม เอาทิ้งเลยเนี่ยยก
อย่างน้อยก็ได้เงินมา 40
นี่เอาใส่กล่องนี้เนี่ยฮะอย่างน้อยได้ตั้ง 40
น้อยก็ได้เงินมา 40
อ่ะ ใช่ไหม
ได้กล่องมาใช้
<coughs> เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวหมามันจะตะกุย นี่จริงๆอ่ะของขวัญมันอย่างนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> เอามาซ่อนไว้ในกางเกงเมื่อวานบุกเอากางเกงมาให้ไง แล้วก็มาไว้ในห้องเนี่ย เอา ซ่อนไว้นี่นี่เอง ผมก็ไม่ได้แกะดูอ่ะ เนี่ยของขวัญของจริงละ <laughs> ไม่หลอกหรอก มีชั้นเดียวเอ้ยมีสองชั้น
อะไร
กระเป๋าหรือเปล่าเดาว่ากระเป๋านะเพราะว่าถุงหน้ามันเขียนแบรนด์กระเป๋านั่นไง กระเป๋าจริงด้วยนี่
กระเป๋าตังค์นี่
อย่างงามเลยครับ นุ๊กไปเอากระเป๋าในห้องพี่มาไป นี่แหละแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ที่
แบรนด์จอเข้
ลาคอส อันเก่าผมมันจะขาดแล้วไง <laughs> โบเลยน่าจะซื้อให้
เหมือนกันเด๊ะๆเลย
ใช่ไหม อันนี้มันจะขาดแล้วอันนี้มันเก่าแล้ว
ตาจระเข้ก็เหมือนกัน
ชัดเจนเลย ทำไม
นี่ แกะเส้นนบแกะเชือกออก เฮ้ยสวยเลย เดี๋ยวมันต้องตั้งเชือกก่อน นี่จะเป็นกระเป๋า นี่อันเก่าครับเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋าใหม่กันนะครับ นี่ของขวัญ แกะนี่ออกเลยครับ
อืม
<laughs> นี่เดี๋ยวผมต้องไปตั้งสายก่อนนะเพราะว่าผมไม่ชอบสะพายสูง ชอบสะพายต่ำๆน้ำเหลวไปทิ้งมันเยอะ นี่ก็เขียนมา <laughs> เงินนี้เราจะไม่ใช้นะครับท่านผู้ชม มีการเปิดอีก <laughs> ตลกมากเลย
ได้เงินมา40 บาท กับกระเป๋า
นี่จะเก็บไว้ เป็นเงินแบบที่ระลึกอะไรประมาณนี้แบบจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่า เงินผมไม่เคยใช้ แบบเงิน แย่ล่ะแบบไม่ใช้เงินที่ เขาให้ของขวัญอะไรเงี้ย เก็บไว้ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ